ที่เตี้ยๆเนี่ยนะหน่อขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยจะช้า แต่พอหลุดขึ้นมาได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพุ่งเลยพูดเลย
พุ่ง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 ไปเลยเห็นไหมใน
จะพุ่งเร็ว
อย่างเนี้ยเรากล่าวว่าเต็มศักยภาพไม่เกินเดือนนี่ดูดูดู ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่สวนลุงปีชามาลัยรัตน์อยู่ที่องครักษ์มาอยู่กับกอไผ่ยักษ์หรือบางคนเรียกปักกิ่งอันเดียวกันแหละแล้วจะเรียก ทีนี้คำถามที่ลุงปีชาสงสัยนะ
นี่คืออย่างนี้
ลุงว่าไง
นี่คือต้นแรก
ตัวแรกแม่มัน
ที่มา แม่มัน
แล้ว
ออกหน่อมาเป็นต้นนี้
ต่อเอานั้น
และออกหน่อต่อไปเป็นต้นนี้และต้นนี้
แล้วก็ตัวนู้น
ต้นนี้แยกมาไม่นับเอาข้างเดียวกันคือหมายว่าต่อไปเรื่อยเนี่ย ผมถามว่า เมื่อจากต้นนี้มานี่ นะ เอาอันนี้เป็นหลักเลย และจากนี้ไปเป็นต้นนี้กับต้นนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาเท่าไหร่
เนี่ยเมื่อพอต่อพอแต่ข้างออกไป
มันก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนแต่ ข้างออกไป ใช้เวลาเท่าไหร่
มันถึงจะมีหน่อมาเรื่อยๆใช่ไหม เราตอบนะเราตอบก็คือว่าหลังจากปลูกไปแล้วไม่ควรเกิน4 เดือน นี่คือปลูกแบบเขาเรียกว่าเทวดาเลี้ยงไม่ได้ดูแลดีมากก็จะต้องเริ่มแทงหน่อแต่ แปลงของเราที่เราดูแลดีมีน้ำมีท่าให้น้ำสมบูรณ์นี่นะเอาแปลงนครนายกก่อน ประมาณแค่ไม่ถึง2 เดือนมั้ง ไม่ถึง2 เดือนก็มีแล้วมีหน่อออกมาแล้วบางทีหน่อเล็กมารอบหนึ่งตรงนั้นอีกทีหน่อใหญ่เริ่มเลย อยู่ที่การดูแลแต่นะบางทีหน่อ4หน่อ5ถึงจะเริ่มใหญ่บางทีมันได้หน่อฝอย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 มาพอหน่อ4นั่นแหละถึงจะใหญ่ นี่แหละถึงได้บอก
คือค่าเฉลี่ยก็คือค่อยๆค่อยๆ
เพิ่มขนาดไป
ใหญ่เพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ
เพิ่มขนาดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เนี่ยมาดูแม่มันนี่พยักนะนี่ดูแม่มันก็จ่อยเดียวเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มเพิ่มไซส์แล้วเนี่ย
นะ นี่ ต้น จริงๆแล้วกอนี้คือ1 ปีพอดี
อ๋อครบพอดีใช่ไหม
พอดีพอดี
เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนนักขยายพันธุ์นะตรงนี้ได้อีกแล้วเนี่ย เรื่อยแล้วก็ตอนตรงนี้ได้ต่ออีกแล้วเนี่ยก็ได้กิ่งแล้ว จากนอจนถึงสุดปลายเอางี้แล้วกันเพิ่ม
ตอนนี้ จากหนอ
คำถามคือถ้าเกิดจากหนอแล้วกว่ามันจะขึ้นสุดเมื่อไหร่ใช้เวลานานไหมกว่ามันจะสุดเต็มความสามารถมันเต็มศักยภาพมัน
แล้วออกหน่อต่อไป
เอาเต็มศักยภาพก่อนจากมันหนอน้อยๆเนี่ยถ้าฝนดีอะไรดีไม่ถึงเดือนมันก็สุดเข้ามาแล้วไม่ถึงเดือนนะเพราะมันเร็วนะวันหนึ่งบางทีถ้าตามเขาเรียกว่าตามทฤษฎีนะบางทีบอกเป็นเมตรก็เป็นฟุตเป็นฟุตไม่ใช่เป็นเมตรแต่เราก็ดูที่ฝนดีหรือเปล่าอะไรดีหรือเปล่ามันก็ค่อยขึ้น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 เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยนะถ้าลุงดูเนี่ยหน่อเนี่ยไม่น่าจะเกิน 15 วันมั้งตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยก็ขึ้นเลยเนี่ยยาโน่แล้วเนี่ย น่าจะถึงไหม15 วัน หรือลุงไม่ได้ดูทุกวันหรอก
ไม่ได้ดูทุกวันแต่ว่า ช่วงที่เตี้ยๆเนี่ยนะหน่อขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยจะช้า แต่พอหลุดขึ้นมาได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพุ่งเลย
พุ่ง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 ไปเลยเห็นไหม
พุ่งเร็ว
อย่างเนี้ยเรากล่าวว่าเต็มศักยภาพไม่เกินเดือนนี่ดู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 ไม่เกินเดือนนะทีนี้
น่าจะวันหนึ่งเนี่ยน่าจะป้องหนึ่งโดยประมาณเนี่ย
เออก็ประมาณเกือบ30 เซนอ่ะทีนี้พอมันขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ประมาณ
กว่ามันจะแก่พอหาอาหารเองเลี้ยงตัวมันได้แล้วนี่นะมันก็จะมีลูกมันก็คือในไอตัวแขนงเนี่ยตัวตาเนี่ยแต่มันก็ยังขึ้นต่ออีกได้อีก ตาที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะแทงหน่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมัน นี่นี่ตาเห็นไหมนี่เพียบเลยมันหมกไว้เนี่ย นี่ตามันนี่นี่นี่เห็นไหมข้างซ้ายข้างขวามันมีสองข้างนะ สลับนะ นี่ตาฝั่งนี้ตาฝั่งโน้นตาฝั่งนี้ตาฝั่งโน้นเห็นไหมนี่ มันก็สลับมันก็จะมีหน่อของมันมาเรื่อยของมันเลย ไอ้ที่อยู่ที่เราว่าถ้าเราดูแลดี พันธุ์ดีนะ อัดน้ำอัดปุ๋ยอัดน้ำอัดปุ๋ย ตรงนี้ถือว่าจากที่บอกดินเปรี้ยวนี่กลายเป็นดินดีไปแล้วนะแต่ว่าผมยังมองว่าเรื่องแสงนี่แหละ ถ้าแสงดีๆนะ มันจะตรง ลุงเองก็พูดให้ฟังว่า แสงไม่ดีมันโค้งเว้ยมันโค้งไปโค้งมามันหาเนี่ย มันหาแสง มันไม่ค่อยตั้ง เห็นไหม
แล้วอันนี้เขาปักกิ่งปักกิ่งนิสัยมันไม่ตรงอยู่ละเนาะ
มันใช่ใช่มันไม่ตรงเป๊ะใช่ถูกต้อง
มันไม่เหมือนซางมนซางมนนี่พุ่ง
ตรงเป๊ะกว่า
พุ่งขึ้นเลย
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาพื้นที่ที่แบบลุงพิชาเนี่ย ผมก็ว่ามันเหมาะที่สุดคือกาบแดง เพราะกาบแดงเนี่ยโอ้โห มันพุ่งหาเมื่อกี้ไปแอบดูแล้วทีหนึ่งแล้วว่า สวยเว้ย ต่อเม็ดครึ่งอ่ะ
ตาม
โดยประมาณนะ
ตามหว่างของ
โดยประมาณ
ต้นหกด้วย
เมื่อกี้ผมไปลองวัดดูประมาณเม็ดครึ่ง
เดี๋ยวจะรู้ว่ามันไปกับต้นหมากแล้วมันจะเป็นไง
เออ มันสู้กัน
หมากก็พุ่งขึ้น ไอ้นี่ก็พุ่งไอ้ไผ่ก็พุ่งขึ้น
มันสู้กัน
ให้มันไปสู้กัน
ไปสู้กัน
อันนั้นให้ไป
ถ้าเผื่อใครอยากมาดูลุงฝากเบอร์อีกทีที่เผื่อคนอื่นเขาไม่ได้ดูคลิป ฝากเบอร์หน่อยเผื่อมาดูแล้วก็อยากมาดูมะพร้าวมั่งอะไรมั่งเบอร์ของลุงอ่ะ
0955421876
เอาละใครจะมาดูได้หมดห้ามแม่ไม้หรือแม่ไม้ก็รับ
ไม่ไม่ละดี ไม่ไม่ละดี ตามภาษาคนโสดพูดไป ไม่เป็นไร
พูดไปเล่นๆนะ
ไม่ผมโสดผมพูดได้
ผมพูดได้โอเคโอเคโอเค
แต่อย่างนี้ไม่ได้ตาย
โอเค
ผมขี้เกียจเสียตังค์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ